ไปไหนนะเราไม่บอกมาร์กเลย
ทูนา <laughs> ไม่เอาไปทูน่าสิเดี๋ยว
ทำไมอะเลี่ยนแล้วเหรอ กินเยอะเหรอ
นะมาแล้วก็ปลุกมึงเนี่ย โอเมก้าสาม
โอเมก้าสามซะด้วย เพื่อนเลยไม่ได้หันไปมองหน้าเพื่อนเลยเมื่อกี้ เพื่อนเป็นยังไงบ้างโอเค ใส่ชุดธรรมดา
รู้หรือเปล่าโอ้โหข้างหลัง
ฟรีป่ะ
ปีบ้าอะไร
<laughs> ไอ้ตรงโรง <laughs> เขาเรียกอะไรตรงนั้นโรงไฟฟ้าใช่ไหม
อืม
ไอ้โรงไฟฟ้าลงเต็ม
มันลงไปเอารถวันนั้น ไม่ถ้ากูไปถึงอะเพื่อน
เพื่อนลงเอารถอะ แล้วผมม้วนทำไมอ่ะ แล้วผมเลี้ยวกลับมาทำไมอ่ะ <laughs> แล้วกดติดตามอยู่แล้วดูพี่ดูผมแยกมาตรงนี้ดิ <laughs> เกมกวนตีนแล้วมึงอะ หล่อนดีๆไม่ได้ไม่รู้พาเลี้ยวไปหาหอกอะไร ไม่ด่าสักที
ลมก็ไม่ได้แรง
เออ ไม่ด่าสักทีไม่ดีขึ้นเลย ทีร่อนเข้าพายุแล้วเสือกไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
เออ พอทีร่อนแบบนี้ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนว่าวติดลม
ผมล่อนล่อนเข้ากลางพายุอะทั้งพายุทะเลทรายทั้งพายุหิมะลองหมดแล้ว
เหี้ยไปเรื่อย
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย แต่กดติดตามเนี่ยลอยเฉยๆนิ่งๆเนี่ยติดตามเพื่อนนี่ลมตีหมุนไปหมุนมาเนี่ย ถ้ามึงจะเอาไว้พายุมึงก็ต้องทำให้มันเต็มที่หน่อย ด่าแม่งทุกวัน
แม่งทุกวัน
<laughs> ทำไงได้อะ
นั่นน่ะด่าปุ๊บมาปั๊บไอ้สัตว์
โอ้มันโกรธหมดแล้ว มันเคืองหมดแล้ว ถ้ามันใส่เอฟเฟกต์ฟ้าผ่าใส่ได้เนี่ยมันผ่าใส่ผมแล้วเนี่ย
ใส่ชักปลั๊กติดคอมแม่งเลย
หลังจากนี้อาจจะเจอวงแดงก็ได้นะ กวนตีนเข้าไปเยอะ
Five minutes later.
รถตู้ไหม
ช้าไปอีก
เออเนี่ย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 ไอ้คลิปหายแม่งกระตุกเบรกไม่ได้เลย
ใคร แล้วรถจิ๊บใครขับผ่านหน้าผมไปเนี่ย มา
รถจิ๊บขับผ่านหน้าด้วยเหรอ
ผ่านไปแล้วเมื่อกี้
มาทำเหี้ยอะไรอีก พายุทะเลทราย
เห็นว่าเรายังไม่ไปมั้ง
ไอ้หน้าสังควาส
สุดแล้วเนี่ยรอยยี่
มาแต่กับกูเนี่ยแหละ
อย่านะ <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอ้า พลิกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอ้า
แม่งเผ็ดไม่พอไอ้สัตว์
แย่แล้ว ดูซ้ายทีขวาทีเลย วิ่งไปหาจักรยานเลยใช่ไหม
<laughs>
โอ้ย ออกซ้ายมา เพื่อนจะออกมารับไหม ไม่ ถ้าอยากให้เพื่อนมารับก็กดใหม่ มารับน้อย
เฮล
เฮล จักรยานไงจักรยาน
สูมาครับกูแน่ <chuckles> สูมาครับกูแน่
<laughs> จักรยานไม่มีอะจักรยาน จักรยานมีจักรยาน เดี๋ยวคูณเสโอ้เจอแล้วจักรยานพี่เจอรถยัง
อย่าง
ผมกำลังขับ
มึงเอาจักรยานไปทิ่ม เอ ดี วี เมื่อกี้ได้ไหม
กำลังขับตามถนนอยู่ พันไปตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเปกาโดเป็นเมืองที่เงียบมาก
ใช่
เมืองเปกาโดนี่ปกติมีรถ
ตอนเนี้ยเงียบมาก
แล้วมักจะมีคนลงมาแล้วก็เอารถไปหมดแล้วด้วย มีเสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ขับดูดิ เฮ้ยมีรถตรงไหนบ้าง
ได้แล้วได้แล้ว <laughs>
อะไร
มอไซค์มาดึงเพื่อนที่เสาดึง
อ๋อ ก็เลยเสียบแม่งเลยซะ
<laughs> ไม่เสียบไม่ได้ ออกตัวมาช้าเกิน นี่ขับอ้อมอยู่เพราะว่า <laughs> มันยิงก็เลยขับอ้อม ได้รถมาแล้ว อย่าพากลิ้งก็พอเสียดาย
รถลุงตาย
เดี๋ยวขอฮิวก่อนเลือดแดงละ เป็นไง อ่าไป
ถูกใจ
นี่ skin หายากอะเนี่ย skin rare นะเนี่ย
อะไรทำไร
<laughs> rare ยังไงก็สกปรกเหมือนเดิม
นั่นไงข้างหน้าเลยนะ
ย้ายไปไหน
เห็นยัง
อ๋อ มันไม่มีอะตอนแรกมันเพิ่งจะมี เย้ย
แกล้งจอดด้วยนะไอสัตว์แกล้งจอดด้วย
ไม่เชื่อมึงหรอก <laughs> กูไม่เชื่อหรอก นี่วงแรงหรือว่าเลือดผมน้อยอะ
วงแรง
วงสี่แล้วเนี่ย <laughs> เราไม่ควรจะจอดนอกวงแล้วพี่ผมว่าหมดเวลานอกวงละ
โอเค
เราต้องไปเข้าวงด่วนๆเลย วงสี่แรงมาก
ไหนบอกว่าสองพันนะ
ใช่ ถ้าเรายังไม่ไปถนนเส้นซ้ายมือเราจะตายอะนะ
ก็เมื่อกี้มันจอดขวางไงกูก็เลยต้องมาทางนี้ก่อน
<laughs> ใช่ ถ้าเจอแถบน้ำเราก็ตายเหมือนกันนะ
คงไม่เจอหรอก
<laughs> ไม่แน่ โอ้ยาง
เปลี่ยนไหม
ยางไปหมดแล้ว
โอ้ยาง ยางไม่เหลือเลย
นี่รถตู้ข้างหน้า ยางมีไหมมี แต่ไม่เอารถตู้เหมือนเดิมโดนก้อนหินมาจากไหนเนี่ย เพื่อนเป็นไงเพื่อนเพื่อนบอกมาร์คเหลืองมีคนอย่าเข้าเพื่อนบอก ออกไปแล้ว buggy สองคนนะ buggy ออกมาละนั่นนะ buggy จะเอานะ buggy จะเอานะ ทางร้อยทางร้อย จะไปไปที่รถดีกว่าไป
โอ้ไอ้เหี้ย
เอ้ากลับมา
ฮะ
กลับมา
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
กลับมาเถอะ
เดี๋ยวดิเอามันได้นี่
เอามันได้แต่เพื่อนไม่เอาไง คือเอามันได้แต่พี่น็อกกระจบเลย <laughs> ไปไปเถอะ เอามันน็อก ชนแม่งเลย โอ้โห
<laughs>
ดึงได้ไหม ดึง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 
ไม่นี่หน่อยเหรอ
ไม่อะไรไม่ไม่ควันเหรอ
เออ
ไม่มีของอย่างนั้นไม่ต้องใช้หรอก แอบหน้ารถฮิว ตายไปแล้วหนึ่ง ไหนอยู่ไหนหมดยัง
ไม่รู้
อ๋อขวามือขวามือ ขวามือที่ที่เราไม่ยิงอ่ะเราหนีมานั่นแหละ
หมด หมด
รีวิ่งลงมาแล้วนะมันวิ่งลงเข้าวงกันนะ ฝั่งนู้นยังไม่เคลียร์นะวิ่งตัวเปล่ามา ไอ้เฮียลิง พี่ลิงต้นไม้
ไอ้เหี้ย
ลิงมาเขียว ไอ้เฮียลิงอยู่มาเขียว ลิงนอกไปแล้ว ดึงพี่เชาก่อนเพื่อนพี่เชาจะตุยแล้ว เออ
เออเรียบร้อยตาย <laughs>
เออควันมึงโคตรแม่นเลยกูจะสิงอยู่ในควันมึง
อื้อหือ
กูถอนก็ได้เออ
อื้อหือ นั่นเสียง นั่น
เอ็ม ยี่สิบสี่เข้าหัวเลย
<laughs>
เพื่อนเหลือมึงคนเดียวละ
ไปไปแล้วเหี้ย
เดี๋ยวดูมันหน่อยเดี๋ยวมันหน่อย
กูไม่ดูแล้ว
อย่ารีบออก ดูจุดจบเพื่อนนิดนึง
<clears throat>
โดนวงละ โดนดักด้วย โดนยิงไหมเรียบร้อยเม็ดเดียวเบนดาห้าร้อย